สวัสดีจ้า แม่สินจ้า ราคาทองวันนี้ประจำวันที่ สามสิบ เดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะสำหรับแนวโน้มแนวโน้มทิศทางราคาของทองคำประจำวันที่ สามสิบ เดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสาม กังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ทั่วโลกพุ่งขึ้นระดับ สิบ ล้านราย อย่างไรก็ดีนะคะ เงินดอลลาร์แข็งค่า เป็นปัจจัยลบสกัดแรงบวกของทองคำ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากทองคำราคาประจำวันที่ สามสิบ เดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสาม มาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองประจำวันนี้ประจำวันที่ สามสิบ เดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสอง บาท สามสิบหก สตางค์ขายออก สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สามสิบ เดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ราคาของครั้งที่หนึ่งก็คงที่จากเมื่อวานตอนเย็นที่ปิดตลาดไปนะคะ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน แม่สินก็จะมาสรุปราคาทองให้รับชมรับฟังอีกครั้งในช่วงตอนเย็นนะคะ ในช่วงรอบเย็น ซึ่งเป็นราคา ก่อนที่จะปิดตลาดและก็จะสรุปรวมตลอดทั้งวันให้รับชมอีกครั้งนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ